สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99 กอจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงลุงเรื่อง กับน้ารวยนะครับ น้ารวยเพิ่นก็ได้เลขผีบอก3ตัวหางเดียวในวันที่17ธันวาคม67นะครับ เพิ่นที่ได้มายังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ข้อมูลทั้งหมดที่การนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อที่ให้มาได้นะก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับตามผมมานะครับ
ท่านส่งทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาจะไปตามแนวทางของน้ารวยนะคะ น้ารวยเพิ่นบอกว่า ผีมาบอกเลขนะคะสามตัวหางเดียวกับเลขลุงนะคะลุงของพระนะคะกับสามตัวหางเดียวนะคะระหว่างผีกับคนสามตัวคือกันผู้ใดจะแม่นนะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
โอ้บ่ได้ตั้งหลักตั้งลำเลย <laughs> ไม่เห็นนางเขามองที่แม่อยู่บ่ได้ถามข้าวกันเดี๋ยวบ่ได้ถามเนาะตั้งกล้องแล้วสิเว้าอีหยังกันบ่เนี่ย
ตั้งเราบ้านได้ถามให้ลุงถาม
ว่าสิถามอยู่ บ้านน่ะรวยท่านได้มาท่านได้มาแต่สุรินทร์ได้ยินข่าวว่าไปสุรินทร์ไปหาเรียนสาวสุรินทร์บ่สาวกัมพูเชียบ่
ไปจีบสาวอยู่สุรินทร์
ว่าผมเป็นนักเรียนสุรินทร์ไปซื่อเลย
บ่
ไปหลายมือจนดำเบิดพุ่นน่ะพวกนึง
ครับ
ว่าโอ้ยคนขาวๆดำเหมือนกำเหมือน
ดับเบิดมา
โอ้ยแต่อีตน
อัน ไปส่งพระอยู่สุรินทร์
โอ้ไปส่งพระ
ส่งพระสุรินทร์นะครับอยู่
โอ้ข้ามากับพระตัวนี้
ก็ไปกับพระไปส่งเพิ่น วันนี้หลวงพ่อก็เลยพาไปนอนป่า
โอ้
ไปภาวนาในป่าปรากฏในป่า
ปรากฏบอก ปลา
ก็เลย
ก็เป็นแต่จะไปตั้งแต่
ถ้าคนย่านผีไปนำบ่ได้เด้อนี่ถ้านอนป่า
เฮ้ยผมพยานเด้ผม
อ๋อ
หลวงพ่ออยู่สองขอบผมอยู่กลางเนาะ
ฟังดีๆนะพี่น้องผมบ่ย่านผี
นอนกลางหลวงพ่อนอนกรอบสอง
รถกลาง
หลวงพ่อสององค์ผู้หนึ่งนอนขอบผู้หนึ่งนอนขอบ
แน่นอนแน่นอน
ผมอยู่กลางเลย
นั่นไว้อยู่กลางเจ้าบ่ฮ้อนติบัดนี้เอ้า
ฮะ
ฮ้อนบ่
เขาบอกคนยับไปจังหน่อยบ่
ว่า คนละกวด
ว่าโอ้แต่ว่าได้ยุคกลาง
หลวงพ่อยี่ผมอยู่กลางอ่ะ ผมก็ลองหอยไข่ตัวว่าหลวงพ่อประกบสอง
เห็ดคลิปน้ำใดใครเขียดเด้อพี่น้องเห็ดกับน้ำไว้เนี่ย
รอด สิรอดที่ดอกคือรานดอก
มาก็ต้องเกี่ยวพระก่อน
ครับ ก็เลยเป็นนั่นละ
เจ้าเป็นไข้เหลืองเลยอยู่กลาง
ก็เลยเป็นนั่งภาวนาเพิ่นละนอนเด่นน้ำเพิ่นนั่นละ นั่งแน่นอนแน่ ก็เลยไปฝัน ว่าเขาจะบอกว่า
โอ้
ซื้อเดี๋ยว150 เปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ไปฝันว่าของหอลงตะฟ้าเห็นพระพุทธรูปมันใหญ่
จ้า
อยู่พื้นเป็นรูปขาวๆพระองค์ขาวๆนั่นแหละครับก็เลยจะว่าจำได้ว่าเพิ่นบอกว่า150เลขนะ
จ้า ผู้หญิงคือผู้ชายมาบอกว่าซื้อในเด้อ150เนี่ย
ฉันก็รู้ครับเป็นเสียงบอก เสียงไหนเป็นเสียงผู้ชายเหรอ
แล้วว่าเสียงผู้ชายอยู่
ครับบอก
ทางเขาเจ้าที่นอนมีแต่เสียงบ่มีโตเนี่ยเนาะ
ครับเสียงแล้วห้องก็ฝัน แล้วก็ เขาฝัน เขาบอกสัตว์ก็ฝันว่าเห็นของลอยทั้งฟ้า แล้วก็ลงมานะ แล้วลงบ้านจากฟ้าไปเห็นพระพุทธรูปมันง่ายอยู่ขึ้น
ลอยหรือหอน่ะ
ประมาณร้อย
เจ้าหอได้
สิลงเป็นร้อยก็ฟูดเสียน้ำตาก็คือเขาเล่นกระโดดลงบ้านละโดดล่มไหม
อื
พกข้องตัวมากสินะครับ
ม จ้า
ก็เลยเห็นพระพุทธรูปมันละ
ฝันดีเนาะ
ก็เลยก็ไม่ ฝันเห็นผู้ปฏิบัติฝันดีว่าแต่นี่มันโชว์อยู่แต่คือดีเลย ตื่นขึ้นมานะก็เลยมีมิตรไว้
บ่ทันบอกใคร
เนี่ยท่านบอกไป
บอกลงช่องเลยนี่นะ
เนี่ยก็เลยมาลงสองว่าดีมัน
ทั่วโลกเลยทั่วโลกเลยเนี่ยนี่
เฮ้ยสิบอกว่าเนาะสันนี่แม่นว่าเนาะสันนะ
บอกตะเนาะไปมาแตะไกลต้องบอกมาแบ่งปัน
ว่ามั่นใจนะครับ
ไว้หาแต่ผู้เพิ่นให้เด้
บ่มีผู้ใดรู้ดอก
มันนี่พออยู่ ปฏิบัติอยู่กับภาวนาล่ะ
จ้า
ก็เลยว่าโอ้ยไปนั่งเรียนเลยได้เรียกว่าสันว่า ใช่ว่าเพิ่นสิถ่อมตัวเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นปฏิบัติเพิ่นสิถ่อมตัวได้ปฏิบัติไปปฏิบัติได้
แม่
ปฏิบัติไปนั่งเรียนนั่งหัวยังว่าไปล่ะ
จ้า
เพิ่นก็เลยได้มาเพิ่นเลยมาบอกผมขอมันสองมือ เพิ่นก็ให้มา
ขอตั้งสองมือจังหาย
แม่น หลวงพ่อกอมซอยมาเด้อ
อืม
เฮ้ยพ่อตัวนี้ไงเพิ่นเนี้ยด่า
อื
เออว่า
ม
เพิ่นก็ต้องยอมนะ
อืม จ้า
เพิ่นก็ให้มา975
อื
อันนี้ 975
ม
ครับผู้นั้นล่ะ
พาเพื่อไทยมา 975แต่ว่าเจ้าของได้นี่แม่น 150
เออ นี่50
พระติ
ครับ ฮะ
พระบอกให้มา
ว่าโยม
โยม
โยม
บอก
มาปฏิบัติ
โยม ไอ้ผู้ที่
โอ้เพิ่นไปปฏิบัติ
พ่อขาวว่าตรงๆพ่อขาว
บ่เป็นอันลุง
ว่าแม่นพ่อขาว
ของอัน
ลุงของพระ
ลุงของพระ
ลุงของพระ ลุงของพระ
เพิ่นมักปฏิบัตินะเพิ่น
เพิ่นไปน้ำพระ
อ๋อ
ไปกรีดยางก็จะพุทโธนะมึงสินะ
อ๋อ
ปฏิบัติฝึกของมันต้องเจ้านะ
สิเอิ้นวางได้ดีลุง
เกินอัน
เขียนว่าจังใดดีจังสิถึก
ก็เอิ้นว่า คุณลุง
คุณลุงคือ
อ๋อลุงพระ
คุณลุงครับคุณลุงนักปฏิบัติเลยก็ได้ เนาะเพิ่นมักปฏิบัตินะ
ลุงให้มากคือ975
ครับขอสองมือได้ตั้งใด
แต่ว่าน่ารวยฝันว่า ผีมาบอกนี่คือ150หางเดียวนี่ซ้ำนี่เนาะ
ฝัน แม่นครับ ซ้ำนี่แหละครับ
เจ้าเอามา จากมือแล้วนี่เลขสองคู่นี่ อยู่น้ำเจ้า
มือสามนะครับมัน
เจ้าฝันดีบ่อยู่น้ำเจ้าสามมือแล้วนี่
ฮะ
เลขสองคู่นี่อยู่น้ำเจ้าสามมือเจ้าฝันดีบ่
เพราะมันดีอยู่ครับ ชีดีดอก
ที่ว่าฝันว่าได้หอนี่เขาเจ้าว่ามีโชคด้วยเนาะ
มันก็ดันฮอได้มันก็ถือนะ
คันข่อยฝันว่าได้หอยามใดก็ถือเลขตลอดเลย
เดี๋ยว เรามากกว่าสูงกับพยานเนี่ย
ที่เจ้าฝันว่าเจ้าได้หอนี่เลขซุมนี้มาอยู่น้ำเจ้าไป
บ่ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เอามาลงช่อง
ได้ยินว่าเขาบอกได้ต้องต้นเนี่ยกันไหม ได้ยินว่าเขาบอกว่า150แล้วก็ฝันตอนเนี่ยลงมา
ก็เลยฝันต่อเนื่องว่าเจ้าของได้หอ
หอลงมาไอ้พระพุทธรูปไง
ฝันดีให้เนาะ นะคะผีบอกคือ150ลุงของพระบอกนนทิยาบ่อยากเขียนยาวลุงของพระบอกเพิ่น975หางเดียวนะคะเพิ่นปฏิบัติธรรม ซ้ำกันกับพระถือศีลซ้ำกันกับพระมันบ่น่ะ
บ่ครับ ชาวบ้านเขาตัวไปเนี่ยเขาต้องปฏิบัตินะเราขึ้นมันบาปมันก็นั่งสมาธิภาวนาไปสินะ
นั่นล่ะนั่งสมาธิภาวนา
แสดงว่าศีลเพิ่นก็ถือเป็นบางข้อเนาะ
นะคะ
ถือบางกอดขึ้นหาวเนี่ยเหรอครับ
สองคู่
โดยเฉพาะศีลข้อห้าเพิ่นบ่
อ้าวระวังพระกับโยมระวังผีกับโยมผู้ใดสิขังเนาะผู้ใดสิเขาวินพี่น้อง น่ะรวยเอามาแต่สุรินทร์แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
เลขมาแต่ทางไกลเด้อนี่ลุง
มาตะไกลครับ
เด้เขมร
กสินสุรินทร์เหลืองว่าป้าดว่าจะ
เรียกมาจาก
สุรินทร์
หมอรวยคือใครหาเลขคักแท้แล้วเนาะ
อำเภอใดน่ะรวย
ฮะ เพื่อนอย่างไรเนี่ย
เจ้าเราไปเห็นไก่สู้
แถวนั่งแถวอัน
อาทิตย์เนาะ
นั่งค่อยนั่งนั่งค่อย
นั่งร่อง นั่งค่อยนั่งร่อง
นางคอยนางคอยมันต้องเป็นสังขะ
เออสังขาสังขาเทศกาลเลย
อำเภอสังขะแถวตำบลตาตูม
เออดาตูมพุ่นละ
บ้านขยอง
เออทับพุ่นละ
โอ้แปะนะแปะบ้านพยอง
เงิน 400พุ่นแล้ว
พุ่นละอันหลวงพ่อเยี่ยมพุ่น
จะไปบอกไกล รถคันแดงเจ้าฮอดพุ่นเลยตินะ
โอ้ยไปสุดฟ้าฟ้าเขียวแล้ว งวดก้อนงานย้ายไปนี่แหละเอารถนี่ไปย้ายถึงเลยข้างบนข้างล่าง
จ้า
เรียนรถคันนั่นแหละ
ขั้นแดงขั้นแดงเจ้านี่5171เนี่ยนะ
ถ้ามากับพระครับ
ครับ ก็เลยมักเพราะว่ามันเป็นเจ็ดหา
ไปฮอดสุรินทร์พุ่นนะ
เพราะว่ามันเจ็ดหามันมักอะนะมันเขาก็รถของวันนี้
จ้า
เพราะว่ารถคันนี้ไปน้ำแดงมันอยากถือออกเรียงนะ
5171
ถ้าไปทางไกลย่ำใดมันชอบออก
ครับ
แต่ว่ามันเป็น
เออมันก็เจ็ดหานะเพราะว่าเนี่ย
เลขอยู่ในนี้เลขอันเลขลุงของพาบอกนี่เป็น975กับเลขผีมาบอกเจ้า150นี่จะมักหางใดน่ะ
ผมมัก
ผู้เจ้าออกมานี่เอา
ของลุงหรือไหม
มาของลุง 975 เลย
มาของลุงเพราะว่าเสื้อมันในลุงก็
ครับเพราะว่า หมอรวยกับทั้งหลับทั้งตื่นทั้งยามผีเนาะ
ผีย่านเพิ่นมาตัวบ่
ว่ามันใจเจ้าของปานใด
ครับ
แต่ว่าเสื้อมันผู้เพิ่นปฏิบัติมาก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นเน้น975เด้อค่ะ975เพิ่นเคยถือประจำมันว่าลุงของพาเนี่ย
แม่นแม่นคนแม่นเด้
แม่น
เออคนแม่นเด้
เฉพาะขอสองมือจังหายเนาะโอ
เออไงเส้นสัญ้ญากันไปพร้อมเด้
ว่า
ข่อยโทษสัมภาษณ์เจ้าเด้อ
คันถึงนี่ขอโทษสัมภาษณ์
แม่นบอกไว้เยอะเจ้าได้ดีจะลืมข่อยแล้วข่อยโทษสัมภาษณ์เจ้าจังนะ
ขอบคุณนะรวยหลายๆเด้อค่ะที่ไปฮอดสุรินทร์กับบ่ลืม FC นะคะเอาของดีมาฝากคือเก่านะคะสองหางโคโลเลขผีบอก150เลข
บ่ลืมหรอกครับ
ลุงของพาบอก975หางเดียวนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของน้าหลวยเลขผีบอกนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้าหลวย ผีบอกเลข3ตัวหางเดียว จำได้ครับ งวดวันที่17ธันวาคม67นะครับ น้าหลวยฝันก็ได้ มีผู้บอก150นะครับ สำหรับเลขลุงพระให้มากก็975นะครับ เพื่อเน้น975นะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้เลย ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ